ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด หลังจากโจมตีด้วยแรงทั้งหมดที่มีในครั้งเดียว สุดท้าย ฉันก็จัดการกับเงาดาบไปได้หนึ่ง ตอนนี้เงาดาบหายไปแล้วคนหนึ่ง มันทำให้ระดับความยากของการทดสอบนี้ลดลงไปมาก แต่ว่า พลังของฉันเหลือน้อยเต็มที โอ้ย รู้สึกแย่ชะมัด ตอนนี้ฉันกินยาฟื้นฟูไปแล้วนิดหน่อย ถึงมันจะเป็นยาฟื้นฟูเกรดสูง แต่พลังของฉันไม่ได้ฟื้นฟูกลับมาเร็วนัก ฉันไม่รู้เลยว่าจูเหลียวจะทนต่อไปจนกว่าฉันจะกลับไปถึงหรือเปล่า โอ้ย กลิ่นอะไรอีก มีกลิ่นแปลกๆลอยอยู่ในอากาศ โอ้ย status หายเป็นปกติแล้ว เกิดอะไรขึ้น หรือว่ามันจะเป็นกลิ่นของบ่อน้ำ บ่อน้ำชีวิตในรังสีเทา เพียงแค่กลิ่นของมัน ก็ทำให้ฉันฟื้นฟูทั้งหมดได้ในทันที ถ้าฉันเอาบ่อน้ำจากชีวิตในรังสีเทากลับไปสักนิดแล้วก็ ต้องช่วยจูเหลียวได้อย่างแน่นอน เอาละ ตอนนี้ฉันมีไฟขึ้นมาแล้ว มาเริ่มจัดการเงาดาบทั้งหมดกันเลยเถอะ วิชาดาบต่อสู้ ระบำดาบตัด แปด เจ็ด หก ในที่สุด คุณค่าเงาดาบ ขุนพลระดับกลางสำเร็จ คุณได้รับแต้ม status บวกสอง คุณค่าเงาดาบขุนพลระดับกลางสำเร็จ คุณได้รับ status บวกสอง ชาดาบต่อสู้ ระดับเทพสงคราม ความชำนาญเริ่มต้น โอ้ย แบบนี้มันถือว่าผ่านการทดสอบหรือเปล่าวะนั่น ฉันได้รับค่าประสบการณ์มาเยอะเลย ไหนจะวิชาดาบระดับเทพสงครามอีก นี่ยังไม่รวมไปถึงแม้ว่า skill ระบำดาบตัดจะใช้พลังงานจำนวนมากก็ตาม แต่ damage ที่ได้มา มันยังมีมากไม่เท่ากับวิชาดาบการต่อสู้ ทั้งสองอย่างเป็น skill ระดับเทพสงคราม แต่ฉันรู้สึกว่ามาตรฐานของวิชาดาบมันสู้มันมีมากกว่า โอ้ย เอ้ย หยุดเลียฉันได้แล้วเจ้าตัวเล็ก โอ้ย ยิ่งปวดปวดตัวอยู่นะ แผลบแผลบโอ้ย เลียทำไม โอ้ ทางออกถูกเปิดแล้ว นั่นเป็นทางที่จะนำไปสู่บ่อน้ำชีวิตในป่าสีเทาใช่ไหม ฉันต้องรีบเอาบ่อน้ำในป่าสีเทากลับไป โอ้ย จูเหลียวรอก่อนนะรอด้วย จูเหลียว นี่คือบ่อน้ำชีวิตในป่าสีเทา บ่อน้ำชีวิตในป่าสีเทา โอ้ยนึกว่าสระมรกต ระบบตรวจพบไอเทมแรงเอส บ่อน้ำชีวิตในป่าสีเทา จะทำการดูดซับในทันที อะไรกัน ดูดซับบ่อน้ำชีวิตในป่าสีเทา โอ้ยระบบอย่ามาล้อเล่นนะ ถ้าดูดซับมันไปแล้วแล้วฉันจะเอาอะไรไปให้กับคุณจูเหลียวเล่า การเดียน อาณาจักรเทพสงครามเองก็คงจะไม่ปล่อยฉันไปเหมือนกัน ระบบกำลังดูดซับบ่อน้ำชีวิตในป่าสีเทา เฮ้ยหยุดเถอะหยุดนะให้ตายสิฉันตายแน่ การดูดซับเสร็จสิ้น โอ้ย ฟอนคิสกิลการฟื้นฟู ความเร็วในการฟื้นฟูทางร่างกายเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮิลความเร็วในการฮิลเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณได้รับแต้ม status บวก ห้าสิบ โอ้ยอย่างนี้เองสินะ ระบบดูดซึม เอ้ย มันไปแค่นิดหน่อยใจหายหมดเลย แต่ก็ถูกแล้ว ฉันเป็นแค่ขุนพลระดับกลาง มันจะเป็นไปได้ยังไง ที่ฉันจะดูดซับเอาของแรงเอสทั้งหมดเข้ามาในตัว โอ้ย เสียงอะไรอีกวะเนี่ย โอ้ย เอ้ย หยุดนะ เจ้าตัวเล็ก หยุดดื่มมัน เจ้าตัวเล็ก เอ้ย มันหิวน้ำหรือไง โอ้ย อย่ากินอะไรสุ่มสี่สุ่มห้า ถึงมันจะเป็นสมบัติแรงเอส ถ้านายดื่มมากไปแล้วก็เกิดปวดท้องขึ้นมาจะทำยังไง อ๋อ งัง เฮ้ย โลภจริงๆ เนื่องจากว่าฉันต้องลงแรงไปอย่างมากมาย เพื่อผ่านการทดสอบและเข้ามาในนี้ คงจะไม่ดูคุ้มไปหน่อยเลยถ้าฉันกลับไปเอาได้แค่ขวดเดียว การเดียนเองก็ไม่เคยบอกเกี่ยวกับเรื่องกฎของบ่อน้ำสีเทาให้ฉันฟังด้วย ฮิฮิ เอาไปมันเยอะๆเลยเว้ยเฮ้ย เงาดาบทั้งหมดของฉันพ่ายแพ้งั้นเหรอ หมอนั่นผ่านการทดสอบได้ ทั้งที่อายุเพียงแค่นี้ เรายังเป็นขุนพลระดับกลาง โอ้ น่าสนใจจริงๆ ลอร์ดการเดียนเรื่องคำตอบแล้วครับ กลับไป และบอกอาจารย์เจ้าด้วยว่า ฉันไม่มีความตั้งใจที่จะไปเป็นปรปักษ์ต่อทางสมาคม เรื่องที่ฉันสัญญาเอาไว้ เราค่อยว่ากันอีกที ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเจ้าหรือฝ่ายประธาน ฉันเป็นเพียงแค่การเดียนของบ่อน้ำชีวิตในป่าสีเทาแห่งนี้ และฉันจะไม่เข้าไปยุ่งกับทั้งสองฝ่าย ไปซะ เอาอีอา โอ้ย โดนเตะกระเด็นออกมาเว้ยเฮ้ยอ้าว ชิ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เขาจะกล้าปฏิเสธพวกเรา ทั้งที่อาจารย์ยอมลดตัวลงมาเชิญให้เข้าไปหาแท้ๆ ฉันจะบอกอาจารย์ให้นำทัพมาฆ่าตาแก่นี่ซะ หลังจากที่เราชนะสงครามนี้ครั้งนี้แล้ว คิดว่าตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญเทพสงครามแล้วไง มู่เฉียวเฟิง เจ้าเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น เมื่อเขาได้เป็นประธานแล้ว เขาต้องกลับมาทำร้ายฉันอย่างแน่นอน แต่ถ้ามู่เฉียวเฟิงได้รับอิทธิพลมาแล้วจริงๆ ภายในสมาคมจะต้องเกิดการสั่นคลอน และมีความขัดแย้ง จนถึงเวลาที่เขาได้มากลางแขนฉัน และเมื่อถึงตอนนั้น เป็นเรื่องยากมาก ที่จะคาดเดาว่าใครจะเป็นคนชนะในสงคราม ฝ่ายบูเฉียวเฟิง อาจยังไม่แน่รู้ด้วยซ้ำว่า จะมีอัจฉริยะที่สามารถผ่านการทดสอบระดับยากที่สูงสุดของบ่อน้ำในรังสีเทาอยู่ โอ้ยเมื่อไหร่จะมา รุ่นพี่เพื่อนฉันเขาทนต่อไปไม่ไหวแล้ว พอจะมีวิธีช่วยเขาบ้างไหม เด็กน้อย เจ้าจะร้องไห้ให้มันได้อะไร เพื่อนของเจ้าอีกคนกำลังจะกลับมาที่นี่ไม่ใช่เหรอ คุณเย่หญิง ผมเอาน้ำ จากน้ำชีวิตในรังสีเทากลับมาแล้ว โอ้เร็วๆเข้าสิอย่ามัวแต่ยืน action อยู่นั่นแหละ โอ้ยเสี่ยวฟานในที่สุดนายก็มา โอ้ เด็กคนนี้ ชื่อโซฟานสินะ เท่าที่ฉันรู้ เขายังมีอายุไม่ถึงยี่สิบ เขาเอาชนะเงาดาบทั้งเก้าออกมาได้ยังไง หรือเขาจะใช้ลูกไม้ อะไรบางอย่างเพื่อเอาชนะ โอ้ยออร่าดาบที่กำลังเปล่งแสงอยู่นั่นมันคืออะไร โอ้ยนั่นมันวิชาดาบต่อสู้ของฉัน โอ้เป็นไปได้ยังไงกัน ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นั่นคือน้ำจากบ่อน้ำชีวิตในลังสีเทาใช่ไหม ขอร้องละ ขอให้มันใช้ได้ผลที่เธอ จูเหลียวจะได้ไม่เป็นไร โอ้ เลือดหยุดไหลแล้ว แผลของเขาก็หายแล้วเหมือนกัน มันได้ผล โอ้ สุดยอด น้ำจากบ่อน้ำชีวิตมันได้ผลจริงๆ มีอะไรให้ต้องแปลกใจ น้ำจากบ่อน้ำชีวิตรักษาได้ แม้กระทั่งบาดแผลที่สาหัสกว่านี้ โอ้ ดีจริงๆ ไม่ฉะนั้น ทุกคนคงจะไม่เรียกมันว่าเป็นสมบัติของทางสมาคมหรอกนะ โอ้ย ขอบใจนะ โซฟาน เพราะนายจูเหลียวถึงรอดมาได้ เออ พวกเราเป็นพวกพ้องกัน ผมแค่ทำเรื่องเท่าที่ผมทำได้ เฮ้ยโดนกอดแล้วเว้ยเฮ้ย โอ้โอ้ เออ พอแค่นั้นแหละ ลูกศิษย์อีเจิ้น เจ้าควรควบคุมตัวเองให้มากกว่านี้ อาจารย์ของเจ้าจะว่ายังไง ถ้าได้เห็นเจ้าทำตัวอย่างนี้ อ๋อ รุ่นพี่การเดียน ฉันตื่นเต้นเกินไป เออ เพื่อนของฉันรอดชีวิตมาได้ อย่าบอกอาจารย์ฉันเลยนะ เอ้ย แค่กอดหน่อยเดียวเอง เอ้ย ยังมีเวลาเหลืออยู่อีก กว่าน้ำจากบ่อน้ำชีวิตจะแทรกซึมไปในร่างกายของเขา ปล่อยให้เขานอนไปเถอะ เจ้าชื่อโซฟานใช่ไหม มากับฉันสิ ฉันมีเรื่องอยากจะถามเจ้าอยู่ สาวน้อย ส่วนเธอรออยู่ตรงนี้ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้รีบสั่นกระดิ่ง เอ้ย เลิกเรียกฉันว่าสาวน้อยซะเท รุ่นพี่ก็รู้จักชื่อฉันไม่ใช่หรอ อืม คงจะจำได้แค่ชื่อของโซฟานสินะ เพราะว่าเขาเป็นอัจฉริยะแน่ ตามฉันมา อืม ก็ได้ก็ได้ ทั้งสองคนไปกันเถอะ เดี๋ยวฉันจะเฝ้าที่นี่ให้เอง รอยดาบจากวิชาดาบต่อสู้มันหายไปหมดแล้ว คำว่าต่อสู้ ที่ว่ามันก็แหลกสลายไปเช่นกัน นี่มัน ฉันทำลายแนววิชาดาบต่อสู้ไปโดยสิ้นเชิง โอ้ย ทำเกินตัวไปหรือเปล่านั่นเนี่ย รุ่นพี่การเดียนคงจะไม่ให้ฉันชดใช้ค่าเสียหายหรอกใช่ไหม เฮ้ย เออ รุ่นพี่การเดียน ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ที่นี่เกิดความเสียหาย ยังไงมันก็เป็นที่ไว้สำหรับต่อสู้ไม่ใช่เหรอครับ ให้ตายสิ ฉันหลบไม่ทันแน่ โอ้ย มีแต่ต้องต่อสู้อย่างเดียวแล้วสินะ วิชาดาบต่อสู้ เงาคู่ฟาดฟัน โอ้ย เพียงแค่การชี้ดาบของเขา มีพลังมากถึงขนาดนี้ กระบวนท่าเดียวของฉันทำให้ฉันเหนื่อยขนาดนี้เชียวเหรอ นี่สินะ พลังของผู้เชี่ยวชาญเทพสงคราม และตอนนี้เขายังไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดที่เขามีด้วย เจ้าเด็กนี่ เรียนรู้วิชาดาบต่อสู้ได้สำเร็จแล้วจริงๆ เนื่องจากเมื่อดูรอยดาบที่เกิดขึ้นจากวิชาต่อสู้บนเสาหินแล้ว เขาใช้งานและเข้าใจถึง skill ได้อย่างถ่องแท้ ไม่เพียงแค่นั้น การเรียนรู้ skill นี่ของเขาไม่ได้มีแค่องค์ประกอบพื้นฐานของวิชาดาบต่อสู้ ความชำนาญของเขาอยู่ในระดับของผู้เริ่มต้น ฉันต้องใช้วิชานี้ฝึกถึงสามเดือน เพื่อที่จะได้ความเชี่ยวชาญในระดับของผู้เริ่มต้นมา บวกกับความช่วยเหลือของอาจารย์ แต่ฉันคิดว่าไอ้หมอนี่ รุ่นพี่การเดียน ผมไม่ได้ตั้งใจทำลายเสา เออทั้งเก้าต้นจริงๆนะครับ เอ้ย เจ้าชื่อ ชูฟานใช่ไหม ครับ เจ้าเคยเรียนรู้วิชาดาบต่อสู้ที่คล้ายๆกันหรือฝึกฝน skill หน้ามาก่อนนี้บ้างไหม ผมไม่เคยฝึกมันมาก่อน skill ดาบที่ผมเชี่ยวชาญที่สุดในตอนนี้ก็คือ ระบำดาบตัด ผมเข้าใจวิชาดาบนี้ได้ ผ่านรูปแบบของมัน และมีระดับผู้เริ่มต้นได้ตั้งแต่แรก หมอนี่เป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริง ไม่อยากเชื่อเลยว่า จะไม่มีข่าวเกี่ยวกับเขาในประเทศจีน เขาเป็นยอดอัจฉริยะ ทั้งที่อายุยังน้อยขนาดนี้ รุ่นพี่การเดียน ผมไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเสาหินทั้งเก้าต้น ผมแค่รีบต่อสู้ให้จบ เพราะอยากจะช่วยเพื่อน หมอนี่ไม่ได้เป็นอัจฉริยะ เพียงอย่างเดียว เขายังเป็นคนที่ภักดีต่อเพื่อนฝูงด้วย เขายอมเข้ามาสู้ในการทดสอบระดับยากที่สุด เพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วม เพื่อนร่วมในทีมของเขา โอ้ หมอนี่ไม่ได้เป็นแค่อัจฉริยะเพียงอย่างเดียว ยังเป็นคนที่ภักดีต่อเพื่อนฝูง ยอมเข้ามาต่อสู้ในระดับที่ยาก เพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมร่วมทีม โซฟานใช่ไหม ฉันมีบางอย่างจะถามเจ้า และชื่อของฉัน ก็ไม่ใช่การเดียนด้วย เรียกฉันว่า ผู้อาวุโสดาบสวรรค์จะดีกว่า ผู้อาวุโสดาบสวรรค์ มีบางอย่าง ว่าไงนะครับ ความขัดแย้งภายในสมาคม มันบานปลายไปถึงขนาดนั้นแล้ว มีความเป็นไปได้สูงว่า รองประธานบูเฉียวเฟิง กำลังจะเริ่มทำตามแผนของเขา โจฟาน เจ้าจะเลือกเข้าไหนล่ะ ผมสนับสนุนประธานสมาคมทหารรับจ้างอยู่แล้วครับ ผมมีเพื่อนในเมืองจินหนิง ที่สนับสนุนประธานคนนี้อยู่เหมือนกัน ผมไม่ชอบเรื่องที่บูเฉียวเฟิงกำลังทำเพื่อให้ตัวเองได้อำนาจมา งั้นเจ้าก็รีบกลับไปค่ายฝึกซะเดี๋ยวนี้ ฉันแน่ใจว่าสถานการณ์ในตอนนี้ที่นั่นมันไม่ดีนัก ฉันพอจะเดาได้อยู่ว่า บูเฉียวเฟิงคิดจะทำอะไร ด้วยพลังและความสามารถของเจ้า เจ้าอาจจะเป็นกำลังหลักที่ช่วยโค่นล้มเขาได้ อ๋อ นี่มัน พวกเราที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเทพสงคราม จะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ มันไม่ได้มีผลมากนัก เว้นแต่ว่าฉันจำเป็นจะต้องทำจริงๆ อย่าใช้ออร่าดาบที่ฉันให้เจ้าไปล่ะ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ ผู้อาวุโสดาบสวรรค์ ถ้าเจ้าทำสำเร็จกลับมาที่นี่ ข้าจะเป็นคนสอนสองวิชาดาบที่เหลือจากทั้งหมดของสามวิชา ของกระบวนท่าดาบสวรรค์ให้กับเจ้าเอง โอ้ ยีหญิง ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย จูเหลียว ตื่นแล้วเหรอ นายบาดเจ็บ แล้วก็เพิ่งฟื้นขึ้นมา เออ ขึ้นมาจากน้ำบ่อชีวิตช่วยนายไว้ได้มากจริงๆ โอ้ น้องโซฟาน เขาเข้ารับการทดสอบเพื่อช่วยฉันไว้จริงๆเหรอเนี่ย ฉันไม่รู้เลย ฉันไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงเพื่อเป็นการขอบคุณ โอ้ คุณจูเหลียว ตื่นแล้วเหรอครับ น้องโชฟาน พวกเจ้ามัวอืดอาดอะไรกันอยู่ที่นี่ ถ้าบาดแผลรักษาหายดีแล้ว ก็รีบกลับไปกันซะ อย่ามารบกวนเวลาพักผ่อนของฉัน ไป ไสหัวไป เฮ้อเฮ้อ เฮ้ย ลุงกาเดียนนี่ทำหน้าไม่รับแขกตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ ฉันจะไม่มีทางมาที่นี่อีกแล้ว อ่า จริงๆแล้ว เขาค่อนข้างเป็นกันเองนะครับ เฮ้ย เสี่ยวฟาน ทำไมนายต้องแก้ตัวแทนเขาอะ โบเฉียวเฟิง เขาวางแผนไว้เป็นอย่างดี เพื่อยกระดับอำนาจของตัวเองขึ้นมา แต่ฉันไม่คิดหรอกนะ ว่าเขาจะรู้ว่าตัวเองกำลังมีอัจฉริยะหนุ่มปรากฏตัวขึ้นที่สมาคมทหารรับจ้าง ฝากด้วยนะเจ้าหนู ฉันหวังว่าเจ้าจะหยุดแผนสำคัญของบูเฉียวเฟิงไว้ได้ ผมจะไม่ทำให้คุณเสียใจ รุ่นพี่การเดียน